เอาละผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends อีกครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่ 11 กันแล้วนะผมนะสำหรับใน part นี้นะผมนะก็มีตัวละครที่เพื่อนๆrequest กันเข้ามานะผมว่าอยากให้ลองเล่นดูนะผมนะตัวละครที่ว่านั้นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า S มัดอคี <laughs> ไม่ใช่ตัวละครที่มีชื่อว่า esmeralda นะผมนะตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครตัวนี้กันนะครับผมนะอ๋อแล้วก็เห็นมีพี่ที่ผมเล่นด้วยนะครับเขาบอกว่าเหมือนใน patch นี้เขาจะมีการ rework ฮันโซเข้ามานะครับนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยน skill อะไรเยอะหรือเปล่านะหรือว่ามัน re แค่โมเดลอย่างเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ skill เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน skill เหมือนเดิมไหมอุ้ยไม่เล่นพี่ <laughs> ผมไม่เล่นด้วยหรอกนะรอบนี้ผมยิงไม่น้องอัดงานอยู่ เฮ้ยทำไมนิ้วกูใหญ่เลยหรือยังไงวะเนี่ยทำไมมันพิมพ์ไม่ไปสักที <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเล่นกันในโหมด rank ละกันนะครับนะในวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเอสเมอร์ลันดากันนะผมนะทำไมผมจะชอบออกเสียงว่าเอสเมอร์ลันเดอร์วะไม่เข้าใจเอามาจากไหนนี่แล้วได้เลยไงแล้วมาอย่างเร็วเลยไงฮะเนี้ยเราขอไป top lane นะเพื่อนเฮ้ยแต่เราไม้แรกเลยว่ะไม้แรกแบบนี้ไม่มีใครแย่งเราได้ทั้งนั้นแหละเนี้ยบอกก่อนเลยนะไม่รอใครแล้วไม่รอให้ใครเลือกด้วย <laughs> set item เดี๋ยวก่อนนะ set item set item อุ้ยตัวนี้มันไปป่าได้ด้วยเหรอเอสเมอรัลดาไปป่าได้ด้วยนะฮะโอ้โหเราเลยแวบๆมานะ <laughs> เจออะไรฮะยาบุสะตัวโคตรอย่างจะจับยากเลย set item เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอดูทีมก่อนว่าทีมมีแท้งว่าถ้าเกิดว่าทีมไม่มีแท้งเดี๋ยวผมเล่นแท้งให้ก็ได้นะฮะอุ้ยเราเจออลิสแน่เลยอ่ะอุ้ยหมอนี่แล้วไอ้นี่ด้วยโอ้โหไอ้แมงสาบนี่แม่งโคตรไม่ชอบไอเอเลี่ยนนี่แม่งโคตรจะไม่ชอบเลยอ่ะเฮ้ยมันเรามีแท้งนะเนี่ยนะทีมเรามีแท้งอยู่นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมเลือก set item เป็น อันนี้ละกันนะฮะน่าจะเป็นเซต damage นะผมนะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเซต damage เนี่ยนะฮะจะบอกว่าไม่เคยเล่นเลยก็ไม่ใช่นะก็เคยเล่นอยู่บ้าง <laughs> ก็เคยเล่นอยู่นะฮะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเราไม่มั่นใจว่ะเดี๋ยวเราเอาแก้แค้นไปดีกว่าเฮ้ยเปลี่ยนทันมันนะมือไม่เร็วพอโอ้โหเอาแฟดมาจริงด้วยว่ะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่มั้งไม่รู้อะ <laughs> ได้บอกว่าไม่รู้เหมือนกันมาแล้วอุ้ยเลนบนที่ว่านี่เราอยู่ล่างเหรอเนี่ยเอาโอเคเดี๋ยวเราไปเลนล่างแล้วกันตัวเวทตัวกายภาพมันเยอะไหมอะตัวเวทสองตัวนะฮะเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยไอ้แมกนิโตปากิโตมาเดี๋ยวเราช่วยเองเพื่อน ช่วยแค่นั้นพอนะอุ้ยแล้วอลิสอย่านะพี่แวมพี่แวมอย่านะ อุ้ยมัน warp ไปแล้วมัน warp ไปแล้วอุ้ยตัวเราก็บางนะเนี่ย <laughs> ตัวเราก็บางใช้ได้เนี่ย เฮ้ยเพื่อนเรากำลังไปไหนอะเดี๋ยวก่อน อุ้ยมันน่าโดนมันน่าโดนจริงเลยแล้วอลิสมันอยู่ไหนวะเอาอลิสยังอยู่ที่เดิมนี่ว่าคิดว่าไปช่วย ยังไงยังไงเฮ้ยชึบเฮ้ยนาย stun ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ stun ไปแล้วใช่ไหมเอ้าแม่งเอ้ยอุตส่าห์จะลองใจแบบว่า blink ไม่ blink blink ไม่ blink อะไรอย่างงี้ นี่แน่ ขอสักดอกนี่แน่เรียบร้อย blink มาเปล่า <laughs> blink มานี่แบบขายขำเลยเนี่ยโจ๊กมากเต่าอยู่ไหนวะนะเต่าอยู่ข้างล่างด้วยว่ะแสดงว่าเต่าเกิดแล้วแบบได้เวลานัวแน่นอน เฮ้ยอย่ามาเพื่อนนี่อะไรอะไรของคุณครับอะไรของคุณครับอย่านะอุ้ยเขานัวกันตรงนั้นว่าแม่งอยากไปชิบหายเดี๋ยวก่อนนะทำไงดีอุ้ยแต่น่าจะไปไม่ทันแล้วดูจากทรงอุ้ยแล้วทีมเราโอ้โหมาว่ะเกิดการห้ำหั่นกันเกิดขึ้น เอ้ยอะไรอลิสอลิสคุง สักทีสักที กดคีกดคีกดคี โอ้ยโอ้ยเจ็บฮะอุ้ยมันเริ่มแรงแล้ว <laughs> มันเริ่มตีแรงแล้วเหมือนกันเนี่ยแป๊บนึงนะอุ้ยเต่าอยู่นี่อุ้ยนี่มันบวกเต่ากันแล้วมันเอาเต่ากันแล้วเพื่อนอะไรเพื่อนฮายาบุสะอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะทำอะไรทำอะไรของคุณครับทำอะไรของคุณครับทำอะไรของคุณครับหือหือหือเรียบร้อยเจอทืบเจอทืบ อุ้ยเอาว่ะการเอา flicker มันนั้นทำให้เราแบบว่าพี่ต้นไม้จัดการมันเลยเพื่อนพี่ต้นไม้จัดการมันอย่างนั้นไม่ให้มันเดินไม่ให้มันเดิน โอ้โหแม่งเอ้ยเสือกมี skill แม่ง skill แม่งเสือกรีมา damage เวทผมยังไม่แรงพอนะเมื่อกี้แล้วแถมผมเมื่อกี้ผม ulti พร้อมกับพี่ต้นไม้ด้วยไงนะฮะ ก็เลยแบบนั่นอะ combo ก็เลยตัดกันนิดนึง <laughs> แม่งเสือกใจตรงกันด้วยนะแม่งเสือก ulti มาพร้อมกัน เฮ้ยไอ้หมอนี่มันอยู่เลนไหนเนี่ยเอามันไปดิ <laughs> เอาพี่แมงสาบไปดิใครก็ได้อุ้ยผมไม่ค่อยจะซ่อมมันเลยเอามันไปอุ้ยถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว mana เราน้อยนะฮะ mana เราใกล้หมดแล้ว item อันนี้ item มันคือ item เวทตีเร็วนะฮะอันนี้เอสมือนี่มันต้องออก item ตีเร็วด้วยเหรอวะไม่รู้เลยแล้วมึงจะมากันทำไมสองตัวเนี่ยเฮ้ยรู้แล้วกำลังวิ่งไปอย่าติ๊กเราอันนี้ <laughs> กำลังไปเพื่อนแป๊บหนึ่งใจเย็น อุ้ยมันมาแม่งโดนสักที ulti แม่งเลยยังไงเฮ้ย ulti ไปแล้วไอ้หมอนี่มัน ulti ไปแล้วกู ulti แล้วกูก็วิ่งสิฮะนี้เอ้ายังจะมายังจะมายังไงยังไงเอายังไงเอามึงเอามึง <laughs> ยังไงฮะอุ้ยเดี๋ยวไอ้ตะขาบนี่มันจี้ผมอยู่นี่ว่าโอ้โหเกือบตายชิบหายแล้วเกือบตาย ช่วยด้วย อีตัวอลิสนี่มันดูดเลือดได้ฮะผมก็เลยอาจจะแพ้ทางนิดนึงในตอนนี้นะเนี่ยหลังจากที่มันมี ulti พวกผมแพ้ทางแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยแต่ทีมเราโอ้โหทีมเราแม่งยับเลยว่ะหมายถึงฆ่ายับเลย <laughs> หมายถึงฆ่ายับเลยอ่ะ เฮ้ยอลิสมึงจะเกินไปเป้าวันเนี้ยเธอจะเกินไปอะเปล่าไม่รู้เลยว่าเก่งมาจากไหนแต่คือแบบมันเกินไปไหมมาขวาง creep เราเนี่ยฮะแล้วมันไม่กลัวแล้วด้วยนะมันต้องไม่กลัวแล้วแหละมันก็พอยืนกับเราได้นะฮะนี้เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเลนเราหายผมว่าอีอลิสไม่ไปเอาเต่าแน่เลยนี่มันอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยยังไงยังไงของคุณน่ะเอาจะหนีเหรอจะหนีเหรอหนีจริงเป้าไม่ให้หนีนะ อือหือมึงน่าตายมากกูบอกเลย <laughs> อย่าให้มีครั้งที่สองแล้วกูบอกเลยอย่านะมึง เฮ้ยยังไม่ไปเกอยังไม่ไปเกอฮะถามจริงถามจริงไม่ไปเออ อะไรของคุณนะเฮ้ยขอโทษขอโทษครับเฮียขอโทษฮะเฮ้ยเรียบร้อยได้ฆ่าได้ <laughs> มันก็ฆ่ากูได้เหมือนกันโอ้แล้วมึงมาทำไมเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยแต่เพื่อนเรามาเอาว่ะ อุ้ยฆ่ามันพี่ต้นไม้ ฆ่ามัน ฆ่ามันอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้ assist ด้วยว่ะแม่งเอ้ยเสียใจจังโอ้แล้วเราตอกไข่ฝั่งนู้นเหรอเนี่ย กระทืบมันกระทืบมันเพื่อนขอเยอะๆขอเยอะๆขอหนักๆขอหนักๆอุ้ยอลิสนี่มันเอาว่าจะมาทืบ carry เราว่ะแต่มันยังเร็วไป 20,000 ล้านปีอันนี้บอกก่อนเลยนะคือแบบเฮ้ยเรามันได้ carry เราด้วยนานี่แล้วมันรอดอีกต่างหากโอ้ยไอหมอนี่มันเกินไปหรือเปล่าอุ้ยปากิโต้ฆ่ามันอุ้ยโอ้โหลึกลึกลึกมากแต่ฆ่าได้เฉยสวยเพื่อนสวยสวยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเดี๋ยวเราดันป้อมล่างต่อนะเนี้ยขอบใจมากขอบใจมากขอบใจที่อุตส่าห์มาช่วยเรานะต้องได้แล้วแหละเราออกตีเร็วมาเพื่อสิ่งนี้เลยเพื่อดันป้อม นี่เรียบร้อยได้แล้วฮะจัดไปต่อไปไอเทมที่เราออกเป็นอะไรเป็นเคียวเหรอเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรของคุณอะทำอะไรของคุณอ้าวกระตุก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  กระตุกอะไรวะแม่ง ยังไงเอา mana หมดนะนะ mana หมดนะนะรู้ตัวเปล่าไม่มี mana blink นะนะอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นไม่มี mana blink แล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไม่กูไม่ให้มึงรอดกูไม่ให้มึงรอดเกินไปแล้วกูบอกแล้วอย่ามีครั้งที่สอง <laughs> โอ้แต่สู้กับมันโคตรนานเลยอะกระตุกต่างหาก เอาแล้วทำไมผมไม่เล็งไอ้ฮายาบุสะวะเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมช่วยช่วยช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวจริงๆอ่ะตามหลักแล้วคือไอ้ตัว support มันอ่ะจะต้องคอยรวบ carry ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันลอยมาทืบเราวะแม่งเอ้ยมาผมว่าผมต้องได้เวลาเอาจริงแล้ววะเอาจริงที่ว่านี่มันเล่นยังไงนะแป๊บนึงนะ อะไรอะอะไรของคุณน่ะอะไรของคุณน่ะอะไรของคุณน่ะผมเป็นตัวเฮ้ยอย่ายกกูเข้าไปโอ้โห กูตายแล้วตายอีกตายซ้ำอยู่นั่นน่ะ <laughs> โอ้โหโดนป้อมตีไป 4,000 damage โอ้โหเอาเลือดกูไปเลยนะ 69% แม่งเอ้ย เฮ้ยจะตายจะตายจะตายหมายถึงมันหรือหมายถึงเราหมายถึงเราด้วยเนี้ย เฮ้ยสุดยอดเลยปากิโต้คุงปากิโต้คุงเรายืนให้อยู่เรายืนให้อยู่เรายืนให้แบบโอ้โหสุดยอด เฮ้ยมาว่ะอลิสมาว่ะ เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเราอะเฮ้ยเดี๋ยว ยังไงยังไงฮึมันยังไงมันยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมันต้องมามันต้องมาแน่อะไรจะบิงไปไหนโดน stun ไปดีอันเนี้ยโดน stun ไปดีโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งไม่ไหวว่ะดูดเลือดแม่งโคตรแรงเลยเดี๋ยวก่อนนะเราผมออกเกาะตัดเลือดแล้วผมออกเกาะตัดเลือดบ้างดีกว่านะฮะจริงๆว่าจะไม่เล่นแทงแล้วแต่ว่าดูทรงแล้วแม่งกระโดดเข้าไปโคตรบ่อยเลยหมายถึงกระโดดเข้าไปตายอ่ะ <laughs> อย่างน้อยๆก็แบบอ่ะออกของแทงสักหน่อยแล้วกันนะสักนิดสักหน่อย มาช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละตุ๊บคนละตับ เฮ้ยสวยสวยสวยรวบสวยมากรวบสวยมากรวบสวยมากฝั่งเราหรือเปล่าอันนี้หมายถึงฝั่งมัน บับโอ้โหมาว่ะมาหรือเปล่าอันนี้แนวหลังตายหาหมดเลย <laughs> แนวหลังตายหาหมดเลยชิบหายแล้วเมื่อกี้ใครได้หลอดวะไม่ทันได้ดูเลยนะฮะนัวนัวเมื่อกี้นัวเมื่อกี้เห็นพี่ต้นไม้เขาเปิดสวยไงนะฮะผมก็เลยต้องแบบพุ่งเข้าไปด้วยเพื่อความอยู่รอด เฮ้ยเราทีมเราได้หลอดว่ะเนี้ยเฮ้ยอะไรอะไรของคุณน่ะอะไรของคุณน่ะ อะไรของคุณน่ะคุณจะ stun ไปไหนโหแม่งแรงชิบเหยเลยวะ เฮ้ยพี่แรงไปเป้าตายซะแม่ง <laughs> เฮ้ยไอตัวนั้นน่ะไอตัวแมงสาบอะมันอะไรของมันอะฮะ เฮ้ยอะไรอะอะไรของคุณน่ะ เฮ้ยอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะฮะเอ้าไม่เข็ดเหรอตอนต้นเกมก็เจออย่างนี้ไม่ใช่เหรอตอนต้นเกมก็เจออย่างนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าฮานาบิไม่มาช่วยที่ผมก็ตายเนี่ยนะฮะ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เฮ้ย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 อะไรอะไรอีตัวแมวน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะยังไงยังไงมึงยังไงสักทีสักทีเฮ้ยมาอุ้ยตัวนั้นมันรอดว่ะมันรอดมันรอดอีตัวแมงสาบมา นี่ในอะไรอะไรโดนทืบก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละอันนี้พูดตรงเรามีตัดเลือดแล้วนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตโตมาเต้ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ผมลนผมกดมั่วเฉยแล้วรอดด้วยนะรอดได้ไงวะไม่รู้เมื่อกี้ฮายาบุสะมันกำลังสับผมอยู่ไม่ใช่เหรอ มันชื่ออะไรฮายาบุสะถูกแล้วแหละมันกำลังสับผมอยู่เลยนะกำลังสับผมแบบนัวๆเลยเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมรอดได้ไงวะไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะรอพี่ต้นไม้ก่อนรอพี่ I am Groot ก่อนอันนี้นะฮะไม่มีพี่แกแล้วเรากลัวเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรของคุณน่ะเฮ้ยเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้กูตายกูตายปะเนี่ย เฮ้ยทำไมพี่แกไอตัวนี้มันแรงจังวะไอโบรดี้มันแรงจังอะเฮ้ยแต่ก่อนที่ผมจะโดนโบดี้นี่ผมโดนไอตัวแมงสาบนี่ทำ damage ไปเกือบครึ่งเลยเหรอโอ้โหอะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะ อุ้ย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 เกือบตายเกือบตายเอ้าแล้วพี่ซับเราโดน creep ตีตายชิบหายแล้วเอาต้องมีคนกลับ warp กลับไปกันนะเพื่อนถ้าไม่มีคน warp กลับไปกันนะแตกนะป้อมแตกนะ <laughs> ป้อมแตกนะฮะอุ้ยแต่มันเอาหลอดกันอย่างเร็วเลยอะ อ๋อมัน ulti ใส่หมดเลยนี่หว่านะฮะมีอะไรใส่หมดเลยนี่หว่าเพื่อเอาหลอดเรียบร้อยแมงสาบตายเดี๋ยวก่อนนะผมควรจะเข้าไปล้วงตัวหลังดิป่าวะ <laughs> ไอ้บรูโน่อะไรนี่ไม่โคตรแรงเลยเฮ้ยอะไรหลอดอะไรพี่หลอดมาเล่นกับผมก่อนไหมอันเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะแต่ทีมเขาไม่เล่นด้วยดิ อะไรอะอะไรของคุณน่ะนี่เน่ทืบอุ้ยทีมเราได้หมดเลยเอาทีมเราฆ่าได้หมดเลยเมื่อกี้ผมกำลังเล่นกับหลอดอยู่แท้ๆ เอามานี่ฮายาบุซาเนี่ย <laughs> เอสลง assist ได้แต่ assist ล้วนเลยแม่งต้องยอมรับว่าตานี้ทีมเล่นดีฮะตานี้ทีมเล่นดีเล่นดีมากนะผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยทั้ง carry ทั้งตัวป่าตัว support เล่นดีมากนะฮะตอนนี้ผมก็เลยค่อนข้างเล่นง่ายนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าทีมฝั่งนู้นเล่นไม่ดีนะทีมฝั่งนู้นก็เล่นดีนะไอตัวอลิสเนี่ยแม่งตัวดีเลยเฮ้ยแต่ถ้าพูดถึง damage กับการยืนแท้งแล้วก็ได้อยู่นะนะฮะแค่อัตราในการร่วม fight เราค่อนข้างน้อยเท่านั้นเองอันนี้ <laughs> โอเคผมก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม Mobile Legends นะผมใน part ที่ 11 นี้นะผมนะ
อ๋อแล้วก็ในช่องเรานะผมมีปฏิทินกิจกรรมด้วยนะผมนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้นะผมว่าผมจะลงเกมอะไรช่วงไหนเวลาไหนแล้วก็เกมอะไรนะผมนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าโพสต์เลยนะผมนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้าผมจะเป็นเกมอะไรผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม